อีแม่ได้หม้อขางปิกละฮะห้ามปิกจะเนอะ <laughs> มัดชาพาโชคแกกะ พาตัวแปมผืนดู ลอน สมัยบาเดียวมันก็ห้องอาตึงอาแปลกคนเฮาตึงชอบแหกแตกออกจากหีดเก้าข้ากลัวเสียงซอจะตายตัวคนเท่าถามหาวัดไผบ่เข้าถามหาซอไผบ่ฮูม
นักแกไอเหยถ้าหมดรุ่นอีป่ออีแม่นี่นะ
เนอเจ้าสมัยเรื่องเรืองนิยมก็เจริญเบี้ยเงินอันใดก็หายากวัดแวไผบ่เข้าตู้เจ้าไผบ่แกบถามหาบุญหาแบบบ่ฮู้ว่าเป็นจะได้ปากันไปไว้สิ่งที่เปกประแลดปากันไปแกบของบ่หมดบ่ใส่พระเจ้าในบ้านไผตึงบ่สนใจบางคนก็ลูกจัดหลายแต่บ่มีไผเลี้ยง
เหมือนจังเซาป้อจายนะกะ
มันยังได้แหมบ่
ละไว้เมืองป้าวพุ่นสองคนก่อน
สมัยรุ่งเรืองบ้านเมืองเจริญฮิเบี้ยหาเงินไว้ใจหนี้ใจสิน โจรเสียงเนินเงินดีก็มีรถยนต์ขับโอ้โทรศัพท์หันตึงแน่ตึงแต่ลูกเกิดมาแล้วเอาฮื้อยายฮื้อแต่เพราะบ่มีเวลามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า หักลูกอันนี้บอกปอพระมาน
เจ้า
หักลานภัยตึงนะบะเต้าละอ่อนสมัยบะจ้างยากินนึ่งเข้าบะโหจักเก้าเงา เมิน ตึงบะโหจักเก้าปูเก้าแม่กะกำจากำแปลกเปลี่ยนเป็นแค่เป็นแข่ลืมฮีดบะเก่าแบบเป้าลานาลืมวัดลืมแวลืมแสตุเจ้าลืมขันแก้วตั้งแสมขันศีลขันธรรมที่โยกเอาแม่ตามก็กลัวมันจะเป็นแห่ง นี่ละนอ อะไรนาย นายมอนแต่ว่าบ้านเฮานี่เปิดอนุรักษ์งานแหวงานวัดเปิ้นยังมาช่วยกันก็ยังวันนี้จัดการจัดงานตึงบ่ลืมของหลังของเก่าของเกลือของกะยังอี้สืบเหินเมินแม่อันนี้แล้วแกบ่เชื่อสมควรเจื
เจ้า
อ นี่ละน้อด้วยและนาย อ่ะตาจ้างซ้อมแม่ยิงมั่ง
นา
โอ้อีแม่ได้หายเข้าแหมซ้ำดู
ย บ้านเมืองสมัยที่ไหนก็เจริญเฮายังมากึดเติงพ่อแม่ในวัด วันนี้ฮู้จักบ่ฮู้จัก เฮาจะคำนับเฮาเป็นลูกเป็นหลาน
จะซ้อมแม่ยิงลวกอะไรไว้ไว้เหียก่อนก็อีแม่ว่า
เจ้าเฮยบ้านเมืองสมัยที่ไหนก็เจริญนะเฮายังมากึดเติงหาคนเฒ่าบ่เก่ามากึดยากก็จะแก่จะเฒ่ากลัวลูกกลัวเต้าเขาบ่เลี้ยงบ่ดูดวงสุริยะแสงพระอาทิตย์ยังเป็นอามิตรกันกับตึงราหูบ่น้ำจะจมบ่หินก็จะฟูข้ามานั่งกึดดูมาน้อยใจเช่นลำ
มาน้อยใจเรื่องยังแฮมอ่ะ
ข้ากลัวบ่มีไผเล
อ๋อ
ี้ยง แล้วจะจวนเอาปีมาจาก มา ลวดสวัสดีกับเจ้าปี้เจ้าน้องละที่มากันพร้อมละมากปวงหลวงลายพร้อมใจกันละตึงแม่ยิงก็ใจลากเอามายายละสายปี้สายน้องวันนี้บ้านเฮาละเปิ้นก็ได้มีงานพี่น้องวงวันเปิ้นกินหวานตาลตอมถือเอากันละเป็นปี้เป็นน้องพลั่งพร้อมความสามักคีละนงนุชแม่อ่อนนะขึ้นพามานั่งยอมือขึ้นตั้งระหว่างคิ้วเกสีนับเป็นนาบุญและบารมีได้มาขึ้นเวทีห้ามงานบ้านนี้ขอให้แปลงใจดี เตอะสีทนอายปี นี้แหละนอไว้ แหละนา
ก้อยแปลงใจดีก้อยหวีใจตั้ง
เจ้า นายมอนละบ่มีหน้าบุญก็ถึงบ่ได้มาปะบ่มีภาระนี่เฮาบ่ได้มาหันจะขอเป็นลูกเฮาจะขอเป็นหลานกับพี่น้องวงวานตานเหนือเฮานี้ ขอให้แปลงใจดี เฮาก้อยแปลงใจคุย นี่อันแลนอนี่แลนอน้องแลนะ
อ๋อ รู้ต่างว่าวันนี้ เย็นซุยซุยกว่า
เจ้า
เอิง อายุสังขารว่าปีวันเดือนยามของมนุษย์คนเฮามันตึงไปอยู่ที่เก่าข้ามากึดยากก็กลัวแก่กลัวเฒ่ากลัวเขียวมันจะเว้ากลัวหัวมันจะขาว
จะไปกลัวเนี่ยอย่างกับหัวขาว
ใหญ่อะ
น้ำย้อมมีปะเลอะไอ้เหย
เนอเจ้าว่าอายุสังขารว่าปีวันเดือนยามของมนุษย์คนเฮานี่มันบ่อยู่ที่เก่าแม้หนาใจข้าขึ้นยากจะเท่าเขี้ยวก็จะเว้าหัวเข่าก็จะคอนนะแฮ่มันมีในโกดบอกถ้าบาเก็บมาถอกมาแจ้งหมเป็นนอนถ้าเขี้ยวเฮาเว้าถ้าหัวเข่าเฮาคอนคันว่าเตียวล่องกองจะเป็นไอ้ชวักไม่เต้า
เจ้า จำเป็นนะไอ้เหย
ไม่ไหนไผสวกไม่เต้ามาห้องนี่แม่นี่คนนะ
ได้กู้แล้วเนาะสัว
ได้กูละ แล้วจะจวนแม่คำแม่ สอดก้อย กู้ห้อยก้อยแป้ง งาใจ ดี
ก่อนที่เจ้าและจะซ้อเจ้าของยอมมือกราบท่านเจ้าอาวาสกับพี่น้องต่างหลายบ่ว่าแม่ยิงก็บ่ว่าพ่อใจเต้าขุนมุนในฮือแฝงใจผ่องแผ้ว สวัสดีกับพี่น้องผู้คนนงนุชสีทนเฮามานั่งผามแล้
แม่นละครับเข้านามาใหม่ไว้ก่อน
ว แลเนาะ
ก็นงนุชสีทนขึ้นมานั่งแผบแล้วกันว่านายเป็นแก้วไอจะขอเป็นแหวนวันนี้บ่ฮือกับมาได้หวงแหนตึงบ่ฮือกินแหนงกะอะยังสักอย่าง
เจ้า
ซ้ำแสกับตึงไม่ปันแกก็เต็มใจนักแกราคาดีปล่อยข้างกะสีทนนงนุชเอาขึ้นแผบแม่นั่งก็เป็นแววเป็นฟังขึ้นมาบนเวที ก็ก่อนที่จะซอขอยอมือเหนือเก้าก็โคตรเก่คนเท่าขึ้นเหนือเก้าโอเกสีสีทนนงนุชขึ้นมาบนเวทีแบ่งใจดีเต้าอีนายน้องเนาขอสวัสดีกับพี่น้องตั้งหลายตึงแม่ยิงตึงพ่อใจเผียวเจ้าภาพเก่า
เจ้า
ยิ้ม นั่นแหละเนาะ
ลวดสวัสดีกับท่านที่เคารพ มีเกียรติมียศและเจ้าจะยกมือสา ไว้กับแผ่ท่านครูบา ตึงก็บ่ว่าก็พระเนนเถระ พี่น้องมานักก็พี่น้องมาหลายจ้างโซยิงใจจะขอคารวะ ตึงก็บ่ว่าก็พระเนนเถระที่เปิ้นมาร่วมในงา
สำห้องก็ปิกแล้วก็มี
น
ไว้กันค่อยๆครับ
ลวดสวัสดีกับท่านที่เคารพ มีเกียรติมียศก็พี่น้องตั้งหลายบ่ว่าแม่ยิงก็บ่ว่าพ่อใจเต้าขุนมุนนาย วันนี้ได้เจ้านา สวัสดีกับพี่น้องผู้คน ตึงลมตึงฝนเฮาตึงบ่กลัวฟ้า
บ่กลัวอย่างสักอย่าง
บ่กลัวสักอย่างมาวันนี้ แลเนาะ
ก็นงนุชสีทนบกลัวฝนกลัวแฟ้ขนาดว่าแต่มีแน่พอแน่ยังบหันไปบะปอยังเมื่อมีแกดมีงานยาอาการเป็ดน้องก็เอากันเป็นปีปิดยาละต้งก็มาเมื่อกะตะวาปิดยาละนาก็มาเมื่อกะตะกี้ข้าจะแกะก่อนกะอิไสกันที่ที่บืดห้ามข้าจะตีจบมาหันตังนาย
เจ้า ตีอะหยัง
ตีกำซอง
เออเออ
ก็ขอสวัสดีกับเจ้าพี่เจ้าน้องกันนั่งซอนั่งซองออกแป้นแม่ไก่บเดียวเต็มอกกับแม่เต็มใจตัวป้อใจจะขอยกมือไว้นะก็เป็นสิบนิ้วก้อยไฟก้อยแสแต่งดวงปุ๊บแผ่มาแลดอกไม้ ยิ้ม นั่นแหละน้อง
ไว้สาจนหมดตึงเอาอาณาไปลงเหนือลงใต้ก็ตึงคนหล่อคนสวย ไว้ไปหมดแถวคนรักคนรวย ไว้คนอาดวงซวยไว้คนอาดวงขึ้น
โอ้
คนเท่าลวดแถวคนแก่ก็ตึงพ่อตึงแม่จะบอกพี่น้อง ไว้แผ่วก็จะปี้เจ้ามองตัวโขงเขตห้องเนอใจ
ไหวกันกู้คู่คู่คน
ไว้สาแผ่วเจ้าน้องเจ้าปี้ วันนี้เฮาตึงบ่ใจไกล ลวดสวัสดีถึงแม่ยิงพ่อใจที่มานั่งยายรู้รอซอทอง ลวดสวัสดีกับพี่น้องคู่คนเฮาตึงบ่หนเนอสีทนละไอ้น้อง
วันนี้บัลไล่บัลเลิก
จี ละน้อง
ตึงบอกว่าคนแก่ตึงบอกว่าคนเฒ่าไอ้สีทนเมืองแป้วก็ยังแม่เต็มใจแกงแปะใส่ข้าวมิ้นแกงจิ้นใส่จะไข่มันยังแม่เต็มใจอยากกูอันปานยังเปิ้นแม่สามแสกะตึงไม่ปันแกติดใจนักแกราคาดีปล่อยข้างปะกองสีทนไอ้คืนมานั่งเปดีอวดดีแองเหียกูยังกูอ่าน
เจ้า สุดยอดกะไอ้เหย
กับบ้านเฮาบ้านนี้ใจดีแต่ตักกับพี่หลายน้องฮักก็ได้แม่แปะกันยามเมื่อจะมีกันนะยามเมื่อจะมีงานเปิ้นก็ยังช่วยกันตือคนเก่คนเฮาญาติพี่น้องมิตรแก้วสหายแบงห้องก็มาควายบารายก็มาเจ้า จิม นั่นแหละน้อง
พ่องก็มาควายพ่องก็มาเจ้าละพี่น้องแก่เท่าเปิ้นบ่ฮกตัวนี้กินข้าวตอนละขึ้นมานั่งเวทีมาเอาใจน้องมาเอาใจพี่ มีงานก็ยังบ่ปอเอาแผ่วเสียงซอมาเออนอเสียงปีจะมาเอาใจละวงใหญ่น้องปี้เฮาจะห้ามเอาจนตาวันนาแล
โอ
ง้
สอแตะสอว่ากันมาเมินนี่เตอะเนาะ
จังซอละเฮาจะซอจนค่ำเฮาจะซ้ำเอาจนทองแกะทองแกนซอตั้งเมื่อเจ้าพดแถวเมื่อแรงเอาใจแฟนแฟนละสิบสาวเจ้าบ้านคือไออยู่ตังล่มเจ้าจะอยู่ตังบนปากไผ่มันจะอมละก้นหน้าไผ่มันจะตวง
โต เอา อมมาหยังแม่มัน
อมหัวปีแน่กะไอเหย
เอา
และน้อง
กับผักไผ่มันจะอมมากนนะไผ่มันจะทวงก็เฮอเอาจนนะม่วนนะเมื่อมาแปะใส่กันนะมาพ่อแป้นี่เปิดจัดการจัดงานเปิ้นสามัคคีทำก็ต้วยกันเนอเจ้าสุรานามปิดมากินนะแล้วเมาสึงจิ้นแหมขืนเกือบะเติงจางเน่า
เจ้า เจ้า
สูกะบะเก
เออ
แค่กะบะเท่ามันตึงเปิงแต่เรามันตึงเข้ากันดี
อายังเข้าแฮมอ
ที่กำชอนะเว้ยเนาะ ไปเกิดไปเลย
อันนี้เปิ้นให้จะไปมัดฉามากะ
พ่อกะตึงอดีใจบ่ว่าคนมีคนทุกข์พ่องหัวมนกุนสุขพ่องยังเป็นเศรษฐีบางห้องทำให้เขาก็ยังได้ดีบางห้องทำดีความดียังบ่ได้ก็อย่างอีเปิดห้องว่ารูปธรรมนามธรรมสุดแล้วแต่กรรมที่เขาเคยแขวกไป นี่ จิม นั่นแหละน้อง
ก็เพราะว่ากรรมอันนั้นสำคัญที่สุดพ่องเกิดมาทุกบังพ่องก็รวยสุขโขรูปะขันโทนเวทนาขันโทอกพุทโธธัมโมนะเหียเป็นลามเป็นล้นคนเฮาเกิดมาล้วนแต่มีกรรมที่เฝ้าติดตามเหมือนกับไฟลนกล ใครจะหนีกรรมละมันก็ตึงละบะปนมันจังเป็นไป นานา
เอากรรมไผบุญมันนี่แต่เนาะ
เจ้า มีก้าความดีที่ติดตามตัวติดมันถึงบ่มีพิษเหียเป็นนักเป็นนาทำดีได้ดีและสืบเหินเมินมาองค์พระพุทธาเปิ้นเทศนาอย่างอีเจ้าชัยสิทธัตถะปงเกตเก้าเกสีเปิ้นเลยสร้างความดีไว้ต้องฮอดวันนี
อ๋อ
้
มันอย่างว่าตาแม่ตะ
และน้อง
ก็ยำไอ้สีทนจะได้ลงมาเกิดไปขอเอากำเนิดพระอินทร์บนสวรรค์ดวงข้าบะปอดีเกิดมาบะจับยามเลยเป็นคนหน้าบางงามเป็นอาจิจังตัวเก่าเป็นพ่อกับแม่ก็ของแค่สองคนลูกแม่นะผสมแปะสีทนเมื่อเจ้าเสียทีอีแม่ข้าฟังลูกเนื้อเข้าเลยแปลงตัวแบ่เท่าบอก
เจ้า จะไปมาอู้เปอร์กันนะโอ้ย
อืม เขาว่านาดีดีต้องใจเข้าปลูกพันธุ์ดีกันเข้าปลูกกับบดีมันจังเสียตีนาเก็บเกี่ยวไปขายมาตึงบาได้ราคาเสียเวลาเสียตีแน่ว่าอีอย่างไอ้สีทนเกิดมาบาจับยามเลยเป็นคนบางงามมาดำใส่ขี้มี
อันนี้ให้จะทาน
จิม นั่นแหละน้อง
พ่อแม่ผสมพลัยังบาตันจะมวนเป็นตินกุดขาด้วนหน้าปากแหว่งหูตัน
เอ๊ะ
พ่องก็ก้นกึ่ง
โอ้
พ่องก็นมยาน
เฮ้ย
พ่องก็บ่งามพ่อยังหุ่นหลอกนก
อ๋อ
พ่องก็หัวล้าน
นี่นะ
พ่องก็เขวซูนพ่องก็ปากจุนงอนมันละก็งก
เฮ้ย
ปลายบะปอซับหัวปมปกคกตาก็เลิกอย่างหูขี้ควาย
<laughs> อย่ามาติเอาติแตะติว่าอีแม่อ๋อ
พ่องก็หน้ามดพ่องก็หน้าเคียงบางพ่องก็หน้าเลื่อมบางพ่องก็หน้าใส จับบางพ่องก็หน้ามอดหน้าลายหุ่มห้างพังให้หุ่นบางงามสักหน่อยพ่องก็ตาแตบดังมันปอบะมีนั่งอยู่บนเวทีพอยังสีทนปี้หน่อย
เออ ยังเอี้ย มันจะบางงามสักหน่อยกว่า
ข้าววาสานี่ไปแปลงหูดังให้เนอะ
นี่นะ ก็คนเฮาเกิดแม่มีตึงโรยตุงตุกพ่องหัวมนโกนสุกพ่องก็เป็นเศรษฐีพ่องก็ทำให้เขาก็ยังบ่ได้ดีพ่องก็ทำดีความดียังบ่ได้อย่างอีเปิ้นห้องรูปธรรมนามธรรมสุดแล้วแต่กรรมที่เฮาเคยแขวดไว้ให้จะหนีกรรมหันตึงกับบ่ได้เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไป นะ
เป็นกรรมมีนำได้เนาะ
อันนะกะ ก็ยังแม่โมเฮามาแปะกันวันนี้มาเป็นกรรมบาเก่าที่ได้ติดแม่แห่เป็นกรรมแผ่วพี่น้องกะมูลและสัตว์แห่ อันนี้ได้ปะแม่เด้อเจ้า ก็อย่างเฮาได้ปะแปะใส่กันก็เป็นกรรมแปลงหลังต้อยกันแต่เรา
เจ้า
จิม นั่นแหละน้อง
พ่องเป็นคนมีก็กลายเป็นคนตุ๊ก
ถูกต้อง
บางพ่องก็ตุ๊กกลายเป็นเศรษฐีบางพ่องทำให้เขาก็ยังได้ดีบางพ่องทำดีความดียังบ่ได้ของอย่างอีนี่ถึงบ่ปนกันกินกินตานตานกำโบราณว่าไว้ไผจะหนีกำละมันก็ตึงละบ่ได้มันจะต้องตวยใจเองมัน
อ๋อ โอ้มันจะต้องเดินทางไปตามเส้นที่เปิ้นขีดไว้อีเตอหนอ
เจ้า จับบางพ่องออกต้องแม่มาปบ
หยัง
วิบากกรรมเขาหมดก็ยังดับจิตตาย
อ๋อ
จับบางพ่องอายุปอร้อยปลายเมื่อใดก็บัดตายเอาก้นทะเลดอยู่บ้านมันมาสุดกำกึดให้ปืดแผ่นดินไงจับบางพ่องก็ตายละสมบัติเป็นร้อยล้าน
บ่ได้เอาไปตัวสักบาท
ร้อยล้านพันล้าน
ห้องใต้นะสมบัติเป็นร้อยล้านพันล้านเป็นที่ดินที่บ้านตึงบ่ได้ไปโตยกันอันนี้เป็นหลักกับศาสตร์จะทำตามเก่าแปลงหลังที่มันได้แขวนไว้
เจ้า แม่น
ของอย่างอีเปิ้นถึงเล่าโอกาสแม่ก็อันนี้แล้วแกก็เอาแอนแนไป ไผจะหนีกรรมก็หันตึงก็บ่ได้ตามที่เปิ้นขีดไว้อะมน
แม่นนะกะ
อย่างข้านี่ก็ให้มีกรรม
ก็ยังเฮาจ้างซอเฮาเนี่ยอ้ายเหยก็กำขนาดเนี่ย
อ๋อแฮมอ ก็อย่างอาจ้างซออันนี้จ้างเป็นกรรมเก่า ก็จะได้กลับมาเล่าหาอีปันนะอยู่แม่ก็ตึงมือตึงวันเป็นกรรมเก่ากรรมหลังแม่นั่งกะตีนี่ก็อย่าแม่ก็เต็มอกเต็มใจตึงปะเกยหาไหนมาแปะกันวันนี้
<laughs>
จิม นั่นแหละน้อง
ก็กายะกำละมันถึงคำละบาทอดกำใบกำบอละเจ้าจะเล่าไข่ปัน
อย่างอ่ะ
กำของพี่น้องที่ปันได้มาฟัง
เออ
พอจัดก่อนนะปังลังปันทำกรรมมากับนก
เนี่ย
เคยเอานกเขาละใส่กรงแข่งกันบะกองนกเขาขันก็เดือดกันนะอดอด
อ๋อ ครับ
วันนี้เลยได้มาฟังซอกันหมดก็เพราะว่ากำนกงาปา มา
ก็อันนี้มันเป็นกรรมดีแล้วสู่เฮยมันไปเป็นหยัง
แม่นกะ ก็ยังจ้างซออันนี้มันเป็นกำเก่าเคยเอามาเฮาเตาและเจ้าจะเล่าใครจะ
อ่ะ
กำมากำเต่าเลยจ้องจักปามาได้มาเห่าฮือศรัทธากับพี่น้องเจ้าบ้านเจ้าเป็นดีใครถามว่าจ้างปีตั้งหลัง
ถูกต้อง เออ เนี่ยใด เออ
เขามีกำอะอย่างที่ได้มานั่งกลางหา
<laughs> ใครก็
นจ้างปีจ้างซึงโมเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
กำอะยังปะลำ
มันจะเป็นกรรมเก่าของจ้างปีปูนี้แปลงหลังก่อนกี้เอาไม่ไปสุกหีแม
เออ่
กรรมเก่ากับมันได้แปมแม่อันนี้แล้ว
เสอะสาย
อย่างยังอย่างยังมาเดี๋ยวนี้เออแล้วมันอย่างใดบ่เดี๋ยวนี้แล้วสู่เขาจะย่างย่างอย่างจ้างปี
ก็ย่างกะโคตรกะ
โอ้โคตรเนี่ย
จังสาวป้าใจอุตส่าห์ลูกเมืองป้ามาตั้งแต่ตีสอง
อ๋อก็
ปักบดีใบบดีบอด
กะสู่ก็คืดพอบ้านเฮานี่เนาะสูก็ว่าเปิ้นมีกรรมเก่ากรรมหลังนำจ่องจักมามา
แม่นกะ
กับพี่น้องเปิ้นมานั่งฟังสอนให้เปิ้นมีกรรมมันอย่างสูว่าตะกี้
โอ้จัดก่อนจัดแล้วปังหลังจัดได้บ่
อ่ะ
เปิ้นเอาอันโนเขาไปแข่งกะ
แข่งกันขันนี่เนาะ
แม่น
มื้อนี้นะ
เปิ้นกับอันนี้เป็นกรรมดี
เออ โอ้กรรมดีกะ
จ้างซอเฮาเนี่ย
เนี่ยใด
เคยเอาหมาไปเฮาเต่าเฮาแลนสู่เหย
<laughs>
โอ้จัดใดปีใดเดือนใดบ่ฮู้
แค่นี้นะเอาหมาไปเฮาเต่าเฮาแลน
โอ้ ก็เลยได้มาเฮาฮือศรัทธาเปิ้นได้ฟังเนี่ยบ้านตาลเหนือวันนี้เนี่ย
อ๋อ ประเดี๋ยวนี้นะที่มาซอให้เปิ้นฟังนี่เป็นว่าเป็นกรรมเก่า
กรรมเฮานะกะไอ้เหย
เคยเอาหมาไปเฮาเต่าเฮาแลน
แม่น
เลยได้มาเฮาให้เปิ้นฟังนี่เนาะ
ถูกต้อง
อ๋อก็อากะมันก็เป็นไปตามระบบระเบียบกรรมไผกรรมมันกรรมพี่น้องเขาก็เป็นกรรมดีกรรมจ้างซอเขาก็ยังดีอยู่พ่องอย่า
อันอันใดตั้งดี <laughs> ลูกจากเมืองป้ามาตีสองอ่ะ
ฮะ <laughs> เออ เนี่ยเนี่ย
นงนุชลูกแม่ออนมาตีสี่อ่ะ
เออเออ
ถ้าบ่ใจกรรมออกก็ได้มานั่งฟังซออย่างอีป้ออีแม่เนี่ยกะ
เออแต่กะ
อ่าแล้ว
แล้วประเด็นนี้เขายังยังหยัง
ย่างกะ
ฮะ
ปักบดีหรอ
เอามาบ่ดีอย่างใด
อ๋อข้าถามว่าจังปีจังซึ้งตั้งหลังเนี่ย
เออ
เออเปิ้นมีกรรมยังอย่าเออ
หมู่นี้นะ ก็มันก็กรรมเก่าสมัยแต่ก่อนเขาเอาไม้ไปซุกฮะซุกปากแป๋เออเอาเดี๋ยวก่อนเนอะเปลี่ยนไม้ถ่านกำเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาไม้ไปซุกถ่านจังจอไม่ยิง <laughs> เดี๋ยวก่อนเนอะอันนี้ได้อยู่ <laughs> อ๋อมันเป็นว่าเป็นกรรมเก่ากรรมไผกรรมมันนี่เนาะดีพ่องบ่ดีพ่องเออได้ล่ะอืม ถ้าสู่จะไปเดือดร้อนเนี่ยหยัง
เดือดกะ
ก็ข้าก็ว่าจะดีลุกก็เป็นช่างปีแปลงลังก่อนขี้เข้าหมู่นี่เอาไม่ไปสุก
เอาไปไปสู้หีมา
ฮะ ข้าว่าหยังอีกอะ
โดยเฉพาะไอ้จัน
เนี่ยหยัง
บ่พอใจเสี่ยงยัง
เอาเป็นใดอ่ะ
อ๋อหูก็สูไอ้จันนี่นะ
เนี่ยใด เออเออ
ปกตินี่นะ
เนี่ยใด
บ่หายบ่ดีบ่จะได้ตัวมาเนอะ
อ๋อเนี่ยหนาไปไหนอ่ะ
โอ้ ตึงมือตึงไว้นะ
เนี่ยใด
ปุ่น
เนี่ยหยัง
ใส่อันน้ำบะลำไย
<laughs> อันนี้เป็นพ่อเลี้ยงหมอลำไยกันเนี่ย
แม่นค่ะ
อ๋อวันนี้
เวลาสูอู้สูต้องอู้ดีๆอันนี้ป้อนเลี้ยงล่ะ
อ่า สุก็ฟังทีทีให้อู้แหมใหม่ เออ
ว่า